สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมาสอนวิธีลง เสียงเตือนนะครับผม ซึ่งเมื่อก่อนผมอาจจะพูดว่าวิธีลงเสียงเรียกเข้า แต่เขาเปลี่ยนชื่อใหม่ให้เปลี่ยนเป็นว่า เสียงเตือนนะครับผม เพราะว่าในเมลผมอ่ะ เออ ตอบกลับมาว่า เอ้ย ทำไมมันขึ้นเสียงเตือน มันไม่ขึ้นเสียงเรียกเข้า ทำยังไงให้ขึ้นเสียงเรียกเข้า ทำไม่ได้ครับ เพราะเขาอัปเดตเวอร์ชัน เป็น สิบเอ็ดจุดห้า หมดแล้วใช่ป่ะ เออ ถ้า ถ้าให้ขึ้นเป็นเสียงเรียกเข้าอ่ะ ก็คือต้องไปถามที่ Apple แล้วแหละ จะให้ทำขึ้นมายังไง <laughs> ไม่ใช่นะครับ ก็คือทำไม่ได้นะครับ เนื่องจากเขาเปลี่ยนภาษาเป็น เสียงเตือนอ่ะ เปลี่ยนคำอ่านจากเสียงเรียกเข้าเป็นเสียงเตือนนะครับผม ก็จะมี หลายคำถามอะที่แบบว่า ขัดแย้งเดิมๆ หรือว่า ผมตอบกลับไปแล้วไม่ไปอ่านกันเลย ก็กลับมาถามอีก ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเค เอาวันนี้เลย เอาใหม่ทุกอย่าง จะเริ่มใหม่ โอเคนะครับผม ผมจะสอนวิธีลงใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะ อย่างแรกเลยเสียบ iPhone เข้ากับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับผม อ่า พอเสียบเข้าแล้วจะขึ้น คำว่า iPhone ตรงแถบเมนูบาร์ตรงนี้นะครับผม ให้คลิกเข้าไปที่ iPhone นะครับผม โอเค ตอนนี้ iOS ก็จะเป็น เจ็ดจุดศูนย์จุดหก นะครับผม อันดับแรกเลย คลิกตรงที่จัดการเพลงและวิดีโอด้วยตัวเองนะครับผม ให้ติ๊กถูกนะ อ่า ติ๊กถูกแล้วกดตกลง ย้ำนะครับ ตอนแรกหลายคนว่ามันจะไม่มีใช่ป่ะ อ่า หลายคนที่เสียบที่ทำครั้งแรกเลยมันจะไม่มีนะครับผม ให้ติ๊กตรงนี้ หรือว่าหลายคนที่มีแล้วไม่ต้องไปติ๊กออกนะครับผม ให้กดติ๊กถูกแล้วกดเชื่อมข้อมูลนะครับผม อ่า iPhone ก็ทำการซิงค์นะครับ ก็รอให้มันซิงค์ไป เราก็มาตรงที่ บน iPhone เครื่องนี้ครับผม ก็จะเจอคำว่าตรงนี้เสียงเตือน ใช่ป่ะ โอเค เสียงเตือนแล้วก็ กดเพิ่มไปยังนะครับผม แล้วกดตรงนี้ให้กดที่เสียงเตือน โอเคครับ แล้วก็ เสียงเตือนพวกเนี้ย ถ้าถามว่า มาจากไหน หนึ่ง ทำเอง สอง ไปดาวน์โหลดบนเว็บมา ซึ่งวิธีทำเองเดี๋ยวผมจะสอนที่หลังละกัน คือตอนนี้ก็เรามีอยู่แล้วใช่ป่ะ ก็สมมติผมจะเอาเพลงที่ว่า เพลงอะไรดีอะเพลงความเป็นจริง อ่า ผมก็จะลากมาใช่ป่ะ ให้มันขึ้นอย่างเงี้ย ให้มันขึ้นสีฟ้านะครับ ถ้ามันไปแบบเนี้ย เออ มันก็จะไม่ขึ้นให้เรา ต้องให้ขึ้นสีฟ้าตรงสีอันเนี้ย โอเค กดเข้าไป กดซิงค์ เออ มันก็จะเข้าไปแล้วกดเสร็จ แค่นี้ครับ มันก็จะขึ้น มาให้เรา คราวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่า บนไอจูนของเราก็จะมี อ่า เพลงความเป็นจริงอยู่ในเครื่องแล้วนะครับผม เราก็คราวนี้เราอยากรู้ว่ามีจริงหรือเปล่าในเครื่องเราก็มา เปิดดูนะครับว่ามีหรือเปล่า ก็ไปที่ตั้งค่านะครับใน iPhone ของเราครับ ไปที่เสียง แล้วก็เสียงเรียกเข้านะครับ มันก็จะขึ้นอันแรกเลย แล้วกดดูว่ามันมีหรือเปล่า โอเค คราวนี้ใน iPhone เราก็มีแล้วนะครับผม คราวนี้ผมก็จะมา สอนวิธีโหลดในเว็บแล้วกัน ว่า โหลดในเว็บไหนดีที่สุดก็คือผมแนะนำเลยนะครับ เว็บ อ่า ฟรีริงโทนเนี่ย เพราะมันจะมีแบบว่าเพลงทุกแนว เพลงทุกแนวเราสามารถ ที่จะอัปโหลดเพลงของเราขึ้นไปได้ อะไรเงี้ย ก็ อันนี้ก็จะเป็น Popular Ringtone in Thailand นะครับผม อ่า อันนี้ก็ Popular Ringtone ที่เขาดาวน์โหลดกันเพลงที่แบบว่า ดาวน์โหลดเยอะที่สุดอะเออ ส่วนอันนี้ก็เป็นพวก Popular ของชื่อนักร้องเขาอะ อืม อย่างเช่นผมจะมาเอาของ Chris Brown ใช่ป่ะ Chris Brown ก็มีเพลงอะไรที่แบบว่า เออ ฟังเพราะอย่างเช่น With You เงี้ย นานแล้วนะที่ผมไม่ได้ฟัง With You แล้วก็ เนี่ย มันจะมีอยู่สองระบบ คือ Download for iPhone กับ Download as เอ็ม พี สาม Mobile Phone Ringtone ก็คือเป็นของ พวก อ่า ตระกูล Windows Phone Android อะไรเงี้ย เออ ของ Samsung ของ Nokia เขาอะ ก็คือจะเป็นใช้ริงโทน เอ็ม พี สาม ใช่ไหม แต่ของเราอะเป็น เอ็ม โฟร์ อาร์ นะครับผม ย้ำนะครับเป็น เอ็ม โฟร์ อาร์ ของเราให้มากดที่ Download for iPhone นะครับ ก็จะรอสักพักหนึ่ง รอสักพักหนึ่งปุ๊บ ก็ให้กดบันทึกแฟ้ม และกดตกลง พอตกลงเสร็จแล้วครับ ก็ไปเปิดดูว่าไฟล์อยู่ตรงไหน แล้วกดมาที่ เนี่ยครับ ไฟล์อยู่ตรงไหน เสร็จคราวนี้ก็กดคลิกกดเล่น หรือ เดี๋ยวนะ อยู่ไหนนะ อ๋อ ที่ดาวน์โหลด แล้วกด เนี่ย กดเล่น มันก็จะอยู่เล่นในนี้นะครับ ในเสียงเตือนเนี่ย เห็นไหม โอเค แล้วเราจะเอาเข้ายังไง ก็เหมือนเดิมครับ ไปที่ iPhone เสียงเตือน เพิ่มไปยัง กดไปที่เสียงเตือน ลากเข้าไปให้เป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับ แล้วกดเสร็จ แล้วก็มาดูว่ามีหรือเปล่า เห็นไหม มันจะมี Wish You ที่ผมโหลดมาเมื่อกี้นะครับ ส่วนลิงก์เว็บผมก็จะเอาไว้ข้างล่างคลิปเหมือนเดิม โอเคนะครับผม ส่วนต่อไปก็เป็นวิธีที่เรามาสร้างเพลงเองดีกว่า รูทเพลงมันไม่มีให้เราโหลดใช่ป่ะ เออ เรามาที่เพลงนะครับผม เอาผมยังไม่ได้เปิดนี่หว่า ก็มาเปิดสักเพลงนะครับ อืม อย่างเพลง เอาเพลงนี้ก็ได้ เอ้ย ไม่ใช่ เปิดใน iTunes นะครับผม ก็สมมติเราก็เปิดใช่ป่ะ เราก็ฟังท่อนฮุกมันอยู่ไหน อ่า อย่างท่อนฮุกของผมมันฟังอยู่ที่หนึ่งนาทีสองนาทีนะครับผม เอ้ย หนึ่งนาทีสองวิ อ่า ให้ก็คลิกขวา แล้วก็ดูข้อมูล แล้วก็ไปที่ตัวเลือกนะครับ ก็จำไว้นะครับ มันอยู่ที่หนึ่งนาทีจุดสองใช่ป่ะ หนึ่งนาที ก็พิมพ์เข้าไป หนึ่งจุดศูนย์สอง โอเค หนึ่งจุดศูนย์สอง ใช่ไหม อ่า เวลาหยุด เวลาหยุดอ่ะ เออ ก็คือ นับ เราก็นับไปใช่ป่ะ หนึ่งนาทีใช่ไหม เดี๋ยวนะ หนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์สอง งั้นก็ต้องเป็นหนึ่งจุด อ่า หนึ่ง ศูนย์จุดสี่สาม ใช่ป่ะ เอ้ย หนึ่งจุดสี่สาม นะครับผม หรือว่า หนึ่งจุดสี่ศูนย์ ก็ได้ มันแบบว่าให้นับไป สี่สิบ วิอ่ะ นับไปอีก สี่สิบ วินะครับผม สามสิบ วิก็ได้ แล้วกดตกลง คลิกขวา สร้างเวอร์ชัน เอ ซี ซี คือตอนนี้คือสร้างเวอร์ชันที่แบบว่า เป็นเล่นเฉพาะใน iPhone หรือว่าใน iTunes นะครับผม ก็กดไปที่คลิกขวานะฮะ แสดงใน Windows Explorer อ่า มันจะขึ้น ตอนนี้ก็จะเป็นไฟล์ เอ็ม โฟร์ เอ นะครับผม ไฟล์ เอ็ม โฟร์ เอ ให้เราคลิกขวา rename เอ้า อ่า มันจะไม่ขึ้น สกุลไฟล์ใช่ไหมครับผม ไม่ขึ้นสกุลไฟล์ ให้ไปที่ View Option แล้วก็ไปที่ View อีกทีหนึ่ง เนี่ยครับ คำว่า Hide Extension for now File Type นะครับผม ให้กดติ๊กถูกออก แล้วกด Apply แล้วกดโอเคนะครับผม คราวนี้ก็จะขึ้นสกุลไฟล์มาให้แล้วใช่ป่ะ เราก็เปลี่ยนชื่อจาก เอ็ม โฟร์ เอ นะครับผม เปลี่ยนเป็น เอ็ม โฟร์ อาร์ กด แล้วกด Enter นะครับผม พอกด Enter ก็จะเป็น เอ็ม โฟร์ อาร์ แล้ว เป็นริงโทนเฉพาะใน iPhone แล้วนะครับผม ให้กดเล่น เห็นไหมฮะ มันก็จะเป็น สามสิบแปด วิ แต่เมื่อกี้ผม เอ่อ ให้นับยังไงก็ได้ไม่ให้เกิน สี่สิบ วิอะฮะ แล้วก็มาที่ใน iPhone นะครับผม มาเพิ่มนะฮะ แล้วกดที่เสียงเรียกเข้า เอ้ย เสียงเตือน แล้วเพิ่มไปยัง แล้วก็กดมาที่เสียงเตือน แล้วก็กดลากเหมือนเดิมครับ โอเค คราวนี้เราก็จะมีแล้ว เพลงคิดผิดใช่ไหม อันก่อนผมทำไว้เท่าไหร่นะ เห็นไหมครับ เหมือนกันเลย เสร็จคราวนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทุกอย่าง ก็จะมี แค่นี้ฮะ ไม่มีอะไรมากมาย อ้อ ส่วนคำถามที่ว่าตรงเสียงเตือนตรงเนี้ย มันไม่ขึ้นให้ทำยังไง ให้กดที่เนี่ยสี่เหลี่ยมตรงเนี้ยฮะ เล็กๆ กดลูกศรลงมานะครับผม แล้วก็ไปที่การตั้งค่าหรือว่า Control Y เนี่ยฮะ กดคลิกเข้าไปเลย และติ๊กถูกตรงเสียงเรียกเข้าเนี่ยฮะ แล้วกดตกลง คราวนี้มันก็จะขึ้น โอเคนะครับผม ย้ำนะครับว่ากดไปที่ตั้งค่า ติ๊กถูกที่เสียงเรียกเข้า กดตกลง มันก็จะมีขึ้นให้นะครับคำว่าเสียงเตือนนะครับผม ก็ วันนี้ก็ มีแค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรมากมาย ถ้ามีคำถามอะไรก็ กดไว้ใต้ล่างเลยครับ กดคำถามไว้เลย เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับผม ยังไง คลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับผม เมื่อคลิปที่แล้วก็ เป็นเท่าไหร่อ่ะ จะสองแสนแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่บอกว่า เออ มาดูผม มันก็จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์บ้าง อะไรเงี้ย เออ โอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามมาโดยตลอด ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ